ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผม มื้อนี้แอดมินมาสรุปเนาะครับสำนักใดเขาแน่เนาะครับเนาะก็มีเสี่ยจวนนะครับเนาะ เขาเต็มๆได้หลายแสนหลายล้านอยู่ครับ แล้วก็มี หลวงพี่โต้งเนาะครับเนาะลาง97 79ก็เขาเนาะครับเนาะ ซองจอมปลวกแม่ยาเนาะครับเนาะแม่ยาอมอน แล้วก็ เพิ่นก็เขียนให้ ล่าสุดโค้งสุดท้ายก็579เนาะครับ เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะหลวงพี่โต้งก็ได้ แล้วก็ ปู่ ธุดงค์เลิกธุดงค์แล้วครับ อาจารย์ตี 575 ผีท้องกลมหิ้วปีกมาครับ หิ้วปลามา โต แดงจึ่งขึ่งอยู่ป่าเนาะครับเนาะ 579 ครับผม แล้วก็แม่ครูหอมหวน เนาะครับเนาะ 14 มื้อเช้านี่เต็มๆครับ เฮเบิดบ้านครับผมเนาะ ตามนั้นนะครับ แล้วก็เลขสูตรมีครับ เลขสูตรประจำวัน ที่แอดมินไปถ่ายทำเนาะ สูตรวันอาทิตย์ค้างขึ้นก็เข้าครับ เพิ่นเจ้าของสูตรเพิ่นสิซื้อ 14 กับ 47 เพิ่นว่าเพิ่นมักทางนี้นะครับเนาะ เอา ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็กดติดตามไว้ครับ งวดหน้าอย่าพลาด เด็ดขาดครับผมเนาะ ตามนั้นครับผม ไปรับชมบรรยากาศลุ้นหวยนำกันครับผม ศูนย์ครับ
รางวัลเลขท้าย 3ตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
มันก็มีแต่ 770 โอ้ย บ่แม่นเก่า
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหนึ่งครั้ง
แต่แม่นแต่ 770 แล้วโอ้ยซื้อเลขอันท้ายบ้านเจ้าของนะ
มีรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
ซื้อหาซื้อ 770 ก็บ่
มาแล้วรางวัลเลขล่างบาท
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 70 บ่รู้ครับ ซื้อ 270 บ่ซื้อ 770 มาออก 970
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
ตื่นเต้น บ่ได้ตื่นนำหมู่เลย
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
43
เลขท้ายสองตัว
น้ำปลา บ่ได้
ดมยาไว้ก่อนเด้อค่ะ
สิเป็น 43 เป็นอีหยังก็บอก
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เลขที่ออก
ใส่แว่นตาก็ได้บัดนี้ 14
14 โอ้
14 ได้แล้ว 14
14 ครับ 14 14
ได้แล้ว ได้แล้ว 14 ได้แล้ว 14 14 ได้แล้ว เปลี่ยนก็ได้
เออ
เดี๋ยว 14
ได้แล้ว โอ้ย ปู่ให้มื้อเช้าอีก
ให้มื้อเช้าเนี่ย
ได้ 20 ตัว
บอกแม่สมพรแม่สมพร ไอ้จวน ไอ้จวนได้ 50 ตัวอีก
โอ้ย 14 เรียกเสี่ยจวนอีก
เออ ทีนี้เบส เบสเห็นบ่เนี่ย
เสี่ยจวน
เราว่าเอ็กซี่บ่ให้บอกไป
เออ เสี่ยจวน
เจ็บ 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 เออ เอาเรื่อง
บ่มีเงินพอดีปู่ ขอบคุณจ้า
14ครับเต็มเต็มครับ
ได้40,000แล้วครับคนนั้นยังไม่บอก
โอ้
ได้
14 เสียจวน50ตัว
เสียจวน
มีว่าที่เสียจวนได้อีกแล้ว50ตัว แล้วก็วิ่งได้
ได้หนึ่งตัว
รู้อะไรครับ
ได้20,000
กูได้2,000
ได้50,000
เฮยกบ้านครับ14เต็มเต็ม
คนบาทเนี่ย
เอายายไปซื้อตอนไหน เอามาด้วย
หนึ่งสี่ก็ได้ แล้วก็วิ่งสี่ก็ได้
เศร้าสดสดร้อนๆครับ14ครับ
14
แม่ครูหอมหวนครับ14ครับ
เดี๋ยวมันลงมาแม่สมพรแม่สมพรได้แม่สมพรลงมาหมู่บ้านมาหาครูครูเลยบอก14 บาทไอ้ซอยไอ้นางน้อย14 บาทเพราะว่า
14ครับเข้าเต็มเต็มครับ
แม่คู่หอมหวนมือเศร้านี่
14
แต่ว่าว่าว่าอยากบอกกูแล้วแล้วเมื่อแล้ว
ของเธอของเธอ
14ครับผม
ใหญ่นี่ภาคมันใหญ่เป็น
เลขล่างครับ14
เลขล่าง14
สาธุ
ได้เสือ
ได้เฮยกบ้านครับได้เฮครับ
อันตอนแรกรถมอเตอร์ไซค์เป็นบ่กลัว
เข้าเต็มเต็มเข้าเต็มเต็มครับ
มาเห็นบุญน้ำกัน
114เรียกรถอ่ะนะเนี่ยว่า
14 14เข้าเต็มเต็มครับ
ย่ำเอียงยังว่าเมื่อวานเนี่ยแม่สมควรลงมา14เงิน14 บาท
จำไว้ได้
คนถือว่ากูรับ
14รับเต็มเต็มครับผม
รับเต็มเต็มรับเต็มเต็ม
เสียจวน
คนได้หลายอยู่เลย
เสียจวนก็ได้ เสียจวน
เห็นไหมเห็น
ตัวค่ะ
เลขเพิ่นด้วยครับ
ว่าวันนี้43แต่ว่าลอตเตอรี่ไปหาซื้อใส่บ่ได้
นี่ครับเสียจวนครับผม
ลงคลิปเมื่อเช้านี่เมื่อเช้าเนี่ยลงคลิปเป็นมา
เลขเสียจวนครับ
เลขเสียจวนห้อง
เต็มเต็มเลยครับ
ได้คักแล้วได้คักแล้ว
เลขเสียจวนครับ
ดีใจหลาย
เสียจวนกับเขาครับผม
ได้หลายแล้ว
เสียจวนด้วยครับ
แม่สวนโทรมา
<laughs> เฮยกบ้านแล้ว
บอก เดี๋ยวพ่ออยู่
เสียจวนก็เข้า
เดี๋ยวว่าไป
มีเงิน200 กว่าบาทที่นี้ติดตัวมีเงินอยู่ได้กันแบบว่า
เฮ้ไหม
ได้ได้ได้ ได้ที่หนึ่ง
โอ้ยมีเขาป่ามีเขาป่า
หนูว่าไม่เงินได้บาทหนูได้ซ้ำนี่ก็กลัวได้ว่าไหนได้2,000
414นะไม่จวน
ท่านประธานกรรมการ
ได้พายใหญ่เย็นไปเนี่ยได้ขาดแต่43บอกแล้วแต่
กรรมการออกรางวัล
ครับผมเข้าเต็มเต็มครับ14เสียจวนแล้วก็แม่ครูหอมหวนมือเสานี่ครับ ล่าสุดได้มือเสา14
แม่ยังไงนะ
แบดเหมือนเสือกเล็กแบดเหมือนโอ้ นั่นนะมันจะได้แค่ว่ามือเศร้านี่ปู่ให้จังโอ้ให้แต่มื้อวานนี่มีไอ้ขำกับแม่
14ครับผม
เราโทรบอกเยี่ยมมาก
เต็มเต็มไหมครับ14ครับ
เราบอกเราว่าเราเลยบอกตอนเรียก
ร้อยนะคะ
เราว่า14มันก็บอกข้างโคตรปูสิแบบขาว
หมายเลขหนึ่งกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
14ครับผม
เราคนไหวไอ้นาง
ผู้บังคับการสัมพุทธสำนักงานส่งกำลังบำรุงผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระวัง
บอกว่ายายหอมไปสิไปซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าญาติเขาไอ้มันมาเอาเงินญาติบ่มีเงินให้เขา
ไปซื้อ
เออถ้ามันไปเอาลอตเตอรี่ได้หลายใบ
แต่ว่ายายได้ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะฉันได้เขา
แต่ชวนไปอยู่ก็เราบ่ไป
เฮแล้วค่ะเฮไปแล้วยกบ้าน
ได้เฮแล้วได้เฮแล้ว
ห้องว่างไว้แล้วครับคนละ
วัด
4-5 หมื่น
มาผู้คำตาโทรมาบอกว่าแม่หอมสิบอกข้าวดีแต่เรา
ครับผม
การออกรางวัล
อันแม่ยังกลัวงูขึ้นรถอันขั้นนั้นเอาจะเอามาถวายนั่นนะสันเรียกรถ114งูสามตัวขึ้นรถมอไซค์
จะเป็นผู้เสี่ยง
เอาไปทำไมโอ้ยนี่ เอ้ยนอนนอนนอนรอดตายแล้วกูเลยว่ายังว่านั่งก็แบบ
ต้องลงครับ
กูทวนคิวว่าเจ้าเห็นพญานาค
เออ14ครับ
โอ้ยค่ะอันบายเสียมาอีกเด้อ
ออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะนายเทิดศักดิ์แก้วศรีวิศวกรชำนาญการพิเศษผู้แทนสำนักงานการ
เอาไปทวง
เต็มเต็มครับ14 14ครับ
แต่ว่า
ต่อไปค่ะ
ประคัน
อีเดียวบ่บางบ่ได้
เออได้10ตัว
บอกเลยว่าทูมา
จะวันนี้มาได้เสีย ระเบียบ
เลยเรียนพวกสุดท้ายได้ตัวพวกมหาเฮงว่าอยู่เนาะ
ครับผม
4 1
14ครับ14
14ตรงเลย
บอกแล้วบ่เฮียแต่ไปทาแล้ว
หมายเลขหก
ห้องทองกูได้อยู่ดีหลายมืออยู่ด้วยชูกูบ่มีเงินบ่ดีเนาะ
43
เออเต็มเต็มครับ
การเงินบัญชี
มึงสิส่วนกูไปวัดได้อีกบ่เนี่ย
เออ
มึงสิส่วนกูไปวัดได้อีกบ่เนี่ย
ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
กูขึ้นแต่วัดสามนี
เสียจวนกับเขานะครับเต็มเต็มเลยครับ
ซื้อได้บ่ฮอดหมื่นกูให้ซ้ำนั้น
กูเอา43มา
หมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
ได้แล้วได้แล้วดูฝีมือเลย
เดี๋ยว
แล้วมันก็เสียแล้วก็ย่อมหัวคุณตาไม่ได้บอกออกปากพี่เตาเมื่อ
เสียงลูกบอล
เดี๋ยวเราขอยูทูบกัน
คุ้มเราหัวดิถามเรา
เขามือเศร้านี่แม่นบ่
เสียจวนกับแม่นของเศร้ากับแม่น
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
แม่ไอ้กำว่า
ก็เลยเขาเลยดีใจแล้ว
แม่สม
อันไหน
แม่สมควรล่างย่างเดียว14นะ
แม่สมพรน่ะ
เออล่างย่างเดียว
เดี๋ยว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 
มารอลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับ
84579
579
79
579 รับเต็มเต็ม
เขาเสียพ่อเนี่ย
เอ็มไปซื้อมา79
อาจารย์โต
579
79ตัวว่า570กับ79
เข้าเต็มเต็มครับ
579
โอ้เด็กหาเดียวละอ่ะ
อ้าวเกิดเข้าแล้วครับ
ดีดีดี579
6 8 4
9
5 7 9โอ้โห
เหยียบตายอีเบียเนาะ
น้ำเอก
อีเบียได้บนได้ล่าง
เขาอีบ้านจังใดบ่ได้บวกเนี่ย
ครับผม
ได้20,000
บนล่างน่ะ
โอ้เหยียบตายเลย
79ครับผม
ออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทางรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
เปล่านี้มันจะบ่ได้เดียวมันอีปอน
ต่อไปเป็นการอ่านทาง
อันซื้อมาอีปอน
สลากกินแบ่งรัฐบาล
14
579
16 พฤษภาคม 2564
579โอ้ยนะ ปูอาจารย์ตีกับเขาครับ
มึงบ่เห็นยังหา
795อาจารย์ตีครับอาจารย์ตีพระธุดงค์
พี่เขาแล้ว
ครับ795ถือต้น
เย็นแต่โมได้บ่
อาจารย์ตีถือต้น
ตาย
บ่เย็นแต่โมได้บ่
สัมผัสเป็นสม
อาจารย์ตีพระธุดงค์นะครับเนาะมาถือต้นนะครับเด้อนี่795
14แรกงวดนี้เต็มๆค่ะ
สัมผัสเป็นสมบัติ
ครับผม
หลายหลายบิน
เป็นสมบัติสื่อส่วนไหนป่วยมาเราสื่อส่วนมาโกง
อาจารย์ตีถือต้นครับ เขาต้นครับ
ได้เดียวเป็น
970
975
รางวัลเลขท้าย2ตัว1รางวัลนะคะได้แก่14ค่ะและรางวัลที่1ค่ะ
แน่นอน
ได้หลายบ่
679ค่ะค่ะ
โอ้ยเอาละได้เท่าไหร่ค่ะได้จักแสน
ตามช่องทางต่างๆของสำนัก
สัมผัสสวนเด็กอ้าได้ล้านเยอะเสีย
โอ้ล้านแตกอีกแล้ว
แม่นแท้เอาสูตรมาคาราวะปูแม่นแท้แม่สมพรเนี่ยสมพรเนาะค่ะเนาะเออสมพรผู้บอกแม่สมพรว่า14 14 บาท มีบ่14ในกระเป๋ามีบ่พากันมันบ่มีไปจอดเอาได้
อาจารย์โต้งเขาต้นปูธุดงค์กับเขาต้น
ฮะฮะ
หลวงพี่โต้งครับ
ได้ 40,000 50,000นี่เราบ่ได้
975 ถูกต้นครับผม
คนเกินไอเดียได้20,000
ครับผม
เดียก็ได้อันแม่ได้วันล้านอยู่บ่
โอ้
เอ้ยดีใจแล้วได้วันล้านอยู่ไปสม
โอ้เป็นสมพรลาดแตกครับผม
ดีใจด้วย ดีใจด้วย พ่อบ่ให้ซื้อหลายเนาะ แต่นะพ่อเราให้เอาเท่านั้น เราบ่ให้เอาเกินล้าน
หลวงพี่โต้งเขาถืกโต๊ดนะครับเด้อ 975 579
เออ หลวงพี่โต้งถืกโต๊ด
975 ถืกโต๊ดครับ เขาโต๊ด ถืกโต๊ดเลย เพิ่นเน้น 97 พร้อม
กะบัดนี้กะมื้อเช้านี่เด้เราก็ให้
เพิ่น พี่โต้งให้เน้น 97
กลัวที่ขาวเราก็ยกมือขึ้นอยู่ เราบ่บอก ยกมือขึ้น แต่ว่ามหาเฮงเราลง 14 คนได้นำหลาย
ครับ หลวงพี่โต้งเขาครับผม 97
อันเจี๊ยบไปเบิ่งสวนเด้อ แม่แม่สมพรมาคารวะปู่หมู่บ้านนี่หอยเยอะ
79 ที่แน่หลวงพี่โต้งนะครับเนาะ
เพราะว่าแม่สมพรลงมาหมู่บ้านเราได้ฮอดล้านห้าบ่
ทีวี HD ช่อง 34 ของเราก็ยังคงถ่ายทอดสดให้ท่านได้ติดตามกัน
เออ เหรียญหน่อย
เลขปู่ดำ
มันก็ตามมันเลยก็ เออ ดีแล้ว
เลขปู่ดำ เลขหางประทัด
หายใจได้เนาะ
79
นั่นปู่แล้วก็ยังว่า
เลขปู่ดำครับ เลขหางประทัด 9 ครับ
ป้าด คันบ่ลงมาบ่ได้อีหลีเด้อ คันบ่ลงมาบ่ได้อีหลีเด้อ
เลขประทัดหาง เลขหางประทัดเลขปู่ดำ 79
ซื้อมาหลายหลักหมื่น
เอามาลอตเตอรี่
ครับผม เอาตามนั้นนะครับเด้อ
ซื้อหลักหมื่นนี่ล่ะ
อะไร
579 โอ้ เขาถืกโต๊ด
ฮัลโหล
เห็นบ่ ให้ว่าเพิ่นบอกว่า